สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ สวัสดีวันอังคารนะคะ สาวเมืองสิงห์ไปดักกุ้งมา ดักกุ้งมานะคะ ไม่มีอะไรทำ <laughs> ว่างๆไปดักกุ้งมา ติดทั้งกุ้งทั้งหอยเอาออกยาก นี่มุ้งที่หนึ่ง มุ้งที่หนึ่ง นี่มุ้งที่สองมีแต่กุ้งล้วนๆ หาอยู่หากินตามภาษาคนบ้านนอกเราเนาะ มุ้งนี้ มุ้งที่สองนี่มีแต่กุ้งล้วนๆเลย นี่ค่ะเพื่อนๆดูค่ะ ดูนะคะ นี่มุ้งที่สาม บ้านหลายๆท่านมีแบบนี้ไหมคะ เต็มกะละมังแล้ว นี่ก็เป็นมุ้งที่4มุ้งนี้เราพลาดโดยการไม่ได้เอาอาหารออกไว้ ลืม ทั้งหอยทั้งกุ้งเต็มกะละมังเลยทีนี้ มีมุ้งที่5ได้หน่อยนึง ไม่มีอะไรเราก็อุ๊ยแมงวันมาไม่มีอะไรเราก็ไปดักกุ้งดักอะไรมาไว้ใส่แกงส้มหรือว่าทอดบ้างอะไรบ้างเนาะ นี่ ดูสิ <laughs> เยอะเลย เยอะเลยเนาะ นี่นะคะ ที่เหลือนี่มีแต่กุ้งล้วนๆเลยจ้า คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวเมืองสิงห์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาตามคลิปหน้าว่าสาวเมืองสิงห์จะไปดักกุ้งได้เยอะอีกไหม